สวัสดีครับ ผมนายเดมอน วันนี้ก็ขอพูดถึง event หมอปรุงยานะครับ แล้วก็ตัวละครจาก event ณตอนนี้ที่ปล่อยออกมา 2 ตัวนั่นก็คือเรซาเลียนะครับ แล้วก็ Klaudia ครับ ก่อนจะเข้าถึงตัวละครนะครับ เดี๋ยวมาพูดกันเรื่องของ event คร่าวๆกันก่อนละกัน event นี้นะครับเปิดมาได้สักพักแล้ว โดยการเล่นก็เหมือนทั่วไปก็คือลงภารกิจเพื่อต่อสู้ เก็บไอเทมเพื่อแลกของ โดยแผนที่ที่ผมแนะนำนะครับ คือตระกูลแผนที่ที่เป็น EX ทั้งหลายนะครับ โดยเฉพาะ EX 3นะครับ ลงรอบละ 20 แต่ของที่ได้เนี่ยเป็น 40 ชิ้นต่อรอบครับ แล้วก็มาดูอีกส่วนหนึ่งนะครับ นั่นก็คือส่วนเก็บของสำหรับการปรุงยานะครับ ที่เป็นรูปแมวที่หน้าจอ event โดยการเก็บวัตถุดิบเนี่ยนะครับ มีระยะนานสุดแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้น ดังนั้นเข้ามาทำได้เรื่อยๆเลยครับ แต่เรื่องของการปรุงยานั้นจะเปิดให้ใช้งานวันที่ 7 มกราคมนี้ครับ เพราะงั้นก็สะสมรอไว้ก่อนครับ ต่อมาครับอีกปุ่มหนึ่งที่อยู่ใต้ปุ่มภารกิจนะครับ ตัวนี้จะเปิดเฟส2นะครับ น่าจะมาพร้อมกับตัวละครไลล่านะครับ ตัวน้องผมสีขาวนะครับ แล้วก็ส่วนต่อมาครับคือส่วนแลกของบ้าง ในร้านนี้นะครับมีของให้แลกน่าสนใจหลายอย่าง ซึ่งเราก็คงรู้อยู่แล้ว แต่สิ่งที่เราควรแลกนะครับ นอกจากตัวละคร Klaudia แล้วนะครับ ก็คือชิ้นส่วน craft อาวุธพิเศษนะครับของตัวละคร event แล้วก็ไอเทมอัพ skill ของ Klaudia ครับ ซึ่งตัวละคร Klaudia นะครับไม่สามารถใช้ของอัพ skill เหมือนตัวละครทั่วไปได้ เพราะงั้นต้องแลกมาให้ครบเลยครับ ทั้งไอเทมอัพ skill แล้วก็ไอเทม craft อาวุธ สำหรับเรื่องของ event นะครับณตอนนี้ก็มีอยู่แค่นี้ครับ รอเฟส 2มาแล้วค่อยมาว่ากันใหม่ แล้วก็มาดูพรีวิวของตัวละครจาก event นี้กันบ้างครับ ขอเริ่มต้นจากตัวละครตัวฟรีนะครับ อย่าง Klaudia ก่อนเลย Klaudia นะครับ ตัวละคร 5 ดาวธาตุลม ตำแหน่งเทคนิคได้จากการเคลียร์เนื้อเรื่อง event นะครับ มี skill ดังนี้ skill ที่ 1 นะครับ โจมตีเป้าหมายเดียว ลดความเร็ว turn ศัตรู 5% ขณะเดียวกันก็เพิ่มความเร็ว turn ตัวเอง 5% เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่มความแรง skill แล้วก็เปอร์เซ็นต์การลดและการเพิ่ม turn ครับ skill ที่ 2 โจมตีเป้าหมายกลุ่ม และมีโอกาส 75% ลบ buff 2 ครั้ง แล้วก็มีโอกาสอีก 75%เช่นกัน ลดความเร็ว turn ของศัตรู 15% เมื่ออัพเลเวลนะครับ เพิ่มความแรงของ skill skill ที่ 3 นะครับ โจมตีเป้าหมายกลุ่ม โดยทุก1 buff ที่ศัตรูมีจะเพิ่ม damage อีก 10%พร้อมทำ debuff ลดป้องกัน 2 turn และล้าง buff ศัตรูที่มีออก พร้อมเพิ่มความเร็ว turn ตัวเองอีก 50% ต่อมาครับมาดูอาวุธพิเศษของเธอบ้าง อาวุธพิเศษเนี่ยครับจะเสริม skill 2 โดยเพิ่มโอกาสล้าง buff นะครับขึ้นอีก 5%แต่อันนี้แค่ขั้นต้นนะครับ ถ้าอัพเลเวลสูงขึ้นมันจะมีอย่างอื่นตามมาอีกเช่น จากลบ buff 2 ครั้งนะครับเป็น 3 ครั้ง ซึ่งวัตถุดิบในการ craft อาวุธนะครับหาจากร้านค้า event ได้เลย ส่วนการปลดล็อกอาวุธประจำตัวนะครับ อันนี้คร่าวๆก็คือต้องทำศักยภาพถึง 5 ดาวก่อน แล้วก็ไม่ใช่ทุกตัวจะมีอาวุธประจำตัวครับ ให้ดูที่ช่องใส่ของนะครับ หากมีคำว่า no data นั่นคือตัวละครนั้นไม่มีอาวุธประจำตัวครับ โอเคครับ มาพูดถึงภาพรวมของ Klaudia กัน ส่วนตัวนะครับ เธอเป็นตัวละครที่เอามาใช้แทน Ghost ได้ ในกรณีที่ต้องสู้กับศัตรูที่ประเภทชอบ buff ตัวเอง ส่วนของที่ใส่นะครับ แนะนำเอา damage หรือ Critical Rate ได้เลย เพราะว่าด้าน speed เธอได้โบนัสความเร็ว turn จาก skill อยู่แล้วครับ และที่สำคัญที่สุดคือเธอฟรีครับ ไม่ว่าจะเป็นของอัพ skill ของทำอาวุธ หาได้ง่ายๆหมดเลย เพราะงั้นก็ปั้นเธอมาใช้เถอะครับ ต่อมาครับอีกตัวละครนั่นก็คือเรซาลินครับหรือ Ryza ที่ทำเอาคนหยอดนีน่าอย่างผมนะครับกุมขมับด้วยความที่เธอการันตีแค่ 90 ครั้ง ในขณะที่ผมหมดนีน่าไปถึง 200 ครั้งนะครับ เพราะงั้นตัวนี้ผมทำได้แค่ preview นะครับ เรซาลินนะครับตัวละครระดับ 5 ดาวธาตุไฟตำแหน่ง Striker ได้จากตู้ Gacha ปัจจุบันมี skill ดังนี้ skill ที่ 1 นะครับโจมตีเป้าหมายโดยไม่สนค่าแม่นยำและมีโอกาส 50% ทำ debuff mark นะครับที่มีผลให้ศัตรูรับ damage เพิ่มขึ้นอีก 15% เป็นเวลา 2 turn เมื่อ up level นะครับเพิ่มความแรงและโอกาสปิด debuff skill ที่ 2 Passive Skill นะครับจะขอแบ่งออกเป็น 3 ข้อย่อยนะครับเพื่อความเข้าใจ ข้อแรกนะครับเมื่อตนเองถูกโจมตีเฉลี่ย damage 30% นะครับไปให้แท้งของทีม ต่อมาครับข้อ 2 นะครับ เมื่อทีมโดนโจมตี Ryza จะได้พลังงานสัก20 แต้ม เมื่อครบ100 แต้มจะทำการเคาน์เตอร์กลับเป็นการโจมตีเป้าหมายกลุ่ม ข้อ 3 ครับ การโจมตีหมู่นะครับ จะมี damage ทั้งหมด 79% และมีโอกาสทำ debuff ลดป้องกัน 2 turn ถ้าติด critical นะครับ damage เพิ่มอีก 20%โดย skill นี้นะครับเมื่อ up level เพิ่มความแรงของ skill เท่านั้น แล้วก็ขอขยายความเรื่องแท้งนิดนึงนะครับว่าแท้งที่ว่าคือตำแหน่งหมายเลข1ใน formation นั่นเองครับ เพราะงั้นถ้าเอา Ryza นะครับไปวางตำแหน่งที่ 1 มันจะไม่ใช้ damage นะครับ skill ที่ 3 ครับโจมตีเป้าหมายกลุ่มพร้อม debuff ห้ามรักษาห้าม buff เป็นเวลา 2 turn หากติด critical นะครับ damage บวก 20%เมื่อ up level เพิ่มความแรงและการลด cooldown ตรงนี้ผมยังไม่ได้ตัวเธอนะครับเลยไม่รู้ว่าอาวุธประจำตัวเพิ่มอะไร แต่ถ้าว่าจาก skill ล้วนๆเนี่ยผมให้คำจำกัดความว่าโคตรโกงเลยครับ ข้อแรกคือเธอตายยากนะครับจากการแชร์ damage กับแท้งข้อ 2 หากทีมโดนโจมตีนะครับ เธอสวนกลับเป็นกลุ่มแถม debuff ลดป้องกันอีกโกงมากๆเลยครับ ด้าน build นะครับเน้น critical rate และ damage ได้เลยครับ แล้วก็ก่อนจบนะครับณตอนนี้มีบอสอุปกรณ์ตัวใหม่มาโดยเซตใหม่3เซตนะครับ มีดังนี้ รูปดาวนะครับ อันนี้เดาได้อยู่ก็คือเพิ่ม critical damage อีก 40%รูปเลือดนะครับ ดูดเลือด 20%ของ damage ที่ทำรูปลูกศรนะครับ เมื่อโดนโจมตี และเลือดลดทุก 10%เพิ่มความเร็ว turn 5%โอเคครับก็หมดแล้วครับกับคลิปนี้ หากชอบกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยขอบคุณครับ